ท่อนสาม pattern อันที่สามแบบมีกดนิ้ว หนึ่ง สาม หนึ่ง ลงขึ้นขึ้น หนึ่ง สาม หนึ่ง นิ้วหนึ่งค้างไว้กดนิ้วสี่บนสายลา เพราะงั้นจะเป็นนิ้วหนึ่งสายเร นิ้วสี่สายลา เต็มโบ ต่อไป เร สาม เร กดนิ้วสามบนสายลา สาม เร อันนี้คือจบ pattern ถ้าคล่องแล้วลองแบบต่อเนื่องทีละหนึ่งชุด ชุดที่หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง พร้อม ไป หนึ่ง สาม สี่ เตรียมก่อน เร สาม เร สาม เร ไป หยุด ถ้าขั้นนี้คล่องแล้วเอาทั้งสอง pattern เนี้ยมาต่อกัน พร้อม ไป หยุด ที่สำคัญคือเวลาเล่นสายเรข้อศอกต้องขนานกับพื้น ถ้าอย่างนี้คือตกไป ถ้าอย่างนี้คือสูงไป ให้ขนานกับพื้น โอเคครับ